สวัสดีครับ มาอยู่กับ Strengthfinder ต่อ มาพูดกันใน คุณสมบัติอันนี้น่าจะ EP ที่ 3 แล้วใช่ไหมครับ EP นี้พูดถึงคุณสมบัติที่ 9 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นคุณสมบัติอะไร ก็พูดหลายเล่มพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้แต่ไม่มีปัญหา ได้หมดนะครับ นักแข่งขัน เริ่มต้นจากการเปรียบเทียบเมื่อคุณมองไปรอบข้าง คุณก็ตื่นตัวกับผลงานของผู้อื่นโดยธรรมชาติ ผลงานของผู้อื่นเป็นตัววัดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ว่าคุณมีคุณเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนหรือไม่ว่าจะตั้งใจความตั้งใจของคุณมีค่ามากเพียงใดถ้าคุณทำงานได้บรรลุตามเป้าหมายแต่ผลงานของคุณไม่ดีไปกว่าของคนในระดับเดียวกัน คุณจะรู้สึกว่าความสำเร็จนั้นไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับใครที่มีคุณสมบัตินักแข่งขันนะครับผมบอกได้เลยว่า มันแน่นะครับสำหรับ EP นี้ การแข่งขันเกิดขึ้นแน่ถ้าคุณมีโอกาสได้แข่งขันก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะชนะได้และคุณชนะคุณก็จะมีความรู้สึกดีแบบอะไรเปรียบเทียบไม่ได้คุณชอบการวัด เพราะว่าการวัดทำให้เปรียบเทียบได้ง่ายถ้าคุณชอบคู่แข่งเพราะเขาช่วยกระตุ้นคุณคุณชอบการแข่งขันเพราะทุกการแข่งขันต้องมีผู้ชนะคุณชอบการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันประเภทที่ มีที่คุณรู้ว่าตัวเองมีโอกาสเป็นผู้ชนะไม่ว่าคนแข่งขันอื่นๆจะมองว่าคุณเป็นคนอ่อนแออ่อนน้อมหรือจริงใจไม่สะทกสะท้าน แม้พ่ายแพ้แต่คุณไม่ได้แข่งขันเพราะเห็นความสนุกในการแข่งขันเท่านั้นนะคุณแข่งขันเพราะคุณต้องการชนะ นะครับเมื่อเวลาผ่านไป คุณก็จะพยายามหลีกเลี่ยงการแข่งขัน ที่ คุณรู้ว่าโอกาสชนะมีเพียงน้อยนิดนะครับนักแข่งขันมีลักษณะแบบไหนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังสักคนหนึ่ง มาร์ค แอลนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายผมเล่นกีฬามาโดยตลอดและผมพูด กันตรงๆผมไม่ได้เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นผมชอบเล่นเพราะกีฬาที่ผมจะมีโอกาสชนะและผมจะไม่เล่นกีฬาที่ผมมีแววจะแพ้นะครับ เพราะถ้าเกิดมาแพ้เนี่ยผมแพ้ขึ้นมาเนี่ยภายนอกจะแสดงอย่างสุภาพแต่ในใจโมโหมากนะครับประมาณนี้นี่คือคุณสมบัติหรืออุปนิสัยของนักแข่งขันนั่นเองนะครับ แนวคิดในการปฏิบัติงานถ้ารู้สึกว่ามีความคิดแบบนี้เลือกสภาพแวดล้อมในการทำงานที่คุณสามารถวัดความสำเร็จของคุณได้ คุณอาจไม่มีทางค้นพบว่าคุณมีดีแค่ไหนถ้าไม่มีการแข่งขันนะครับ เมื่อคุณชนะลองใช้วิธีการพิจารณาดูว่าทำไม ได้รับชัยชนะแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆได้จากความสำเร็จนั้นให้มากกว่าความแพ้นะครับ ให้ได้มากกว่าความพ่ายแพ้อะไรแบบนี้ ใช้เวลาฉลองชัยชนะของคุณได้เต็มที่เลยนะครับในโลกของคุณไม่มีความสำเร็จใดปราศจากการเฉลิมฉลอง ออกแบบกลยุทธ์เชิงความคิดที่ช่วยคุณรับมือกับความพ่ายแพ้และเมื่อคุณมีกลยุทธ์เป็นอาวุธในมือแล้วคุณสามารถก้าวไปสู่ความท้าทายได้เร็วยิ่งขึ้นทำงานร่วมกับคนที่มีคุณสมบัตินักแข่งขันทำอย่างไรนะครับ เมื่อบุคคลประเภทนี้แพ้เขาอาจต้องการเวลาทำใจสักพักหนึ่งนะครับเสียใจให้เวลาเขาจากนั้นช่วยให้เขาก้าวข้ามไปยังการแข่งขันอื่นที่มีโอกาสชนะได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต่อมาคุณสมบัติผู้เห็นความเชื่อมโยงนะครับ <coughs> ชื่อน่าสนใจมาก ทุกสิ่งล้วนมีเหตุมีผลคุณเชื่อแน่ว่าต้องเป็นเช่นนั้นคุณมั่นใจอย่างนั้นเพราะว่าคุณเชื่อลึกๆว่าเราทุกคนมีความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ต่อกันแม้ว่าจะเป็นปัจเจกบุคคลมีอิสระในการตัดสินใจความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ เราทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าบางคนอาจเรียกว่าเป็นการมองภาพรวมโดยไม่รู้ตัวบางคนอาจเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณหรือพลังแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกสิ่งนี้ว่าอย่างไรแต่ก็เกิดความมั่นใจ จากการที่คุณรู้ว่าเราไม่ได้อย่างโดดเดี่ยวอย่าง แบบจากเพื่อนมนุษย์อะไรแบบนี้ไม่ได้ แยกจากโลกสรรพสิ่งในโลกนี้ความรู้สึกผู้เห็นความเชื่อมโยงนะครับ นี้ยังมีความเกี่ยวเนื่อง ความรับผิดชอบบางประการอีกด้วยถ้าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่หนึ่งภาพดังนั้นเราจึงต้องไม่ทำร้ายกันเพราะนั่นหมายความว่ากำลังทำร้ายตัวเองเราจึงต้องไม่เอารัดเอาเปรียบกันเพราะนั่นหมายความว่าเรากำลังเอารัดเอาเปรียบตัวเอง ความตระหนักถึงความรับผิดชอบเช่นนี้ส่วน สร้างระบบค่านิยมของเป็นส่วนสร้างระบบค่านิยมของคุณขึ้นมา คุณเป็นคนมีน้ำใจเป็นห่วงผู้อื่นนะครับเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นเป็นห่วงมนุษยชาติคุณจึงเป็นเสมือนผู้สร้างสะพานประสาน ผู้คน ต่างวัฒนธรรมให้เชื่อมโยงกันได้ต่างจาก ที่คุณเป็นคนละเอียดอ่อนคุณสามารถปลอบ จากการที่คุณเป็นคนละเอียดอ่อนคุณสามารถปลอบใจผู้อื่นโดยการให้พวกเขาเห็นว่ายังมีเป้าหมายที่เหนือกว่าชีวิตที่ซ้ำซากจำเจของพวกเราสิ่งที่คุณศรัทธาจะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงและวัฒนธรรมของคุณนะครับขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูและวัฒนธรรม แต่ศรัทธาของคุณนั้นแรงกล้าแน่นอนซึ่งจะเป็นสิ่งที่คอยค้ำจุนและบรรดาเพื่อนสนิทเมื่อต้องเผชิญ ความลึกลับซับซ้อนนะครับผู้เห็นความเชื่อมโยงมีลักษณะอย่างไรแมนดี้เอ็มเป็นแม่บ้านแล้วกันนะครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนคือหัวใจ สำคัญของความเห็นความเชื่อมโยง คุณต้องทราบว่าคุณเป็นใครและคุณไม่ได้เป็นใคร ฉันมีความรู้บางอย่างอยู่ แม้ บางข้ออะไรเงี้ยแต่ล้วนเป็นความจริงนี่ไม่ใช่การโอ้อวดนะแต่ว่าฉันรู้จริงๆอ่ะรู้เยอะเหมือนกันนะแต่เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างแท้จริงคุณมีความมั่นใจ อย่างมากในพรสวรรค์ของคุณแต่คุณรู้ดีว่าคุณไม่ได้รู้คำตอบเสียไปทุกเรื่อง คุณเริ่ม รู้สึกเชื่อมโยงผู้อื่นเพราะรู้ว่าพวกเขามีความรอบรู้ที่คุณไม่มีคุณจะไม่สามารถรู้สึกเชื่อมโยงได้หากคุณคิดว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นคนลักษณะนี้ทำงานแบบไหนดี1นะครับเลือกบทบาทที่เปิดโอกาสให้คุณได้รับฟังและให้คำปรึกษาคุณอาจกลายเป็นคนที่มีความชำนาญด้านการช่วยเหลือผู้อื่นไม่เห็นความเกี่ยวให้เห็นความเกี่ยวเนื่องและจุดประสงค์ในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ทุกๆวันนะครับ เมื่ออยู่ภายในองค์กรของคุณนะครับให้ช่วยเพื่อนร่วมงานเข้าใจว่าความพยายามของพวกเขาส่งผลต่อภาพรวมอย่างไร คุณมีความสามารถที่จะเป็นผู้นำในการสร้างทีมและทำให้ผู้คนรู้สึกสำคัญได้นะครับ ช่วยทุกคนมองเห็นถึงความเชื่อมโยงหาระหว่างพรสวรรค์การทำงานภารกิจ และความสำเร็จของตนเมื่อคนเราเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำและรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ความมุ่งมั่นในความสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วย คุณสมบัตินี้เจ๋งจริงๆนะครับผมชอบปรัชญาชีวิตของคุณบังคับให้คุณก้าวออกจากขอบเขตของคำว่าผลประโยชน์ส่วนตัวผลประโยชน์ของคนใกล้ชิดของคุณและแวดวงอิทธิพล จึงทำให้คุณมองเห็นความหมายโดยในที่กว้าง ของคำว่าชุมชนของคุณและโลกสำรวจหาวิธีสื่อสารความเข้าใจเชิงลึกกับผู้คนเหล่านี้นะครับ การทำงานร่วมกับคนที่มีคุณสมบัติ ผู้เห็นความเชื่อมโยง ทำยังไงนะครับหากคุณมีพรสวรรค์เด่น หากคุณมีพรสวรรค์เด่นของผู้เห็นความเชื่อมโยงนะครับ ให้แบ่งปันบทความงานเขียนและประสบการณ์กับบุคคลนี้ คุณสามารถส่งเสริมความมุ่งมั่นของกันและกันได้นะครับบุคคลนี้มีแนวโน้มที่ประเด็นทางสังคมที่เขายึดมั่นด้วยนะรับฟังอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ทราบว่าสิ่งที่กระตุ้นความเชื่อแรงกล้าของเขาคืออะไรการยอมรับฟังประเด็นเหล่านี้จะมีผลต่อความลึกซึ้งในความสัมพันธ์ที่คุณจะสร้างกับเขานะครับถ้าอยากทำงานร่วมกับผู้ที่มีคุณสมบัตินี้หรืออุปนิสัยนี้ ก็ ประมาณนี้ ต่อมานะครับผมจะพูดคลิปสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อในเล่มที่1 2เล่มที่4นะครับผมจะพูด4เล่ม ในต่อวันเนาะต่อมาผู้ที่มีความยุติธรรมนะครับ มีความเท่าเทียมนะครับสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณคุณตระหนักถึงความจำเป็นของการปฏิบัติต่อผู้อื่นให้เท่าเทียมกันโดยไม่คำนึงถึงฐานะทางสังคมของบุคคลเหล่านั้นอย่างยิ่งดังนั้นคุณจึงต้องการเห็นบุคคลใดผู้หนึ่งได้ประโยชน์ บุคคลเขาเรียกว่าได้ประโยชน์ผู้เดียวไม่ได้ในทัศนะของคุณการได้รับผลประโยชน์ในลักษณะเช่นนี้นำไปสู่ความเห็นแก่ตัวและความระลึกถึงตนเองเป็นหลักนะครับและยังทำให้โลกเป็นสถานที่ที่แบบว่าบางคนกลุ่มลัทธิ มีเส้นสายอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบเลยคนที่มีความยุติธรรมนะครับตามชื่อเลย หรือมีฐานะทางสังคมหรือตัดสิน หรือแบบว่าตัดสินคนอื่นแล้วก็ ติดสินบนผู้อื่นด้วยการกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่น่าเกลียด น่าชังสำหรับคุณคุณมองว่าตัวเองเป็นผู้มีหน้าที่ปกป้องกันไม่ให้เกิดความอยุติธรรม ดังที่ได้ดังกล่าวมานะครับถึงแม้ว่าโลกมีความเอ็นเอียงเช่นนี้คุณเชื่อว่าคนเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากขึ้นในสภาวะแวดล้อมที่ คงที่ซึ่งหมายถึงการมีกฎระเบียบอย่างชัดเจนและการนำกฎเกณฑ์นั้นมาใช้กับทุกคนเสมอภาคนี่คือสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่คาดหวังคืออะไรและสามารถคาดเดาได้และมีความเสมอภาคสภาวะเช่นนี้เป็นสภาวะที่ยุติธรรม และจะทำให้ทุกคนมีโอกาสอย่างเท่าเทียมกันในการแสดงความสามารถของตนนะครับ <coughs> มีความสามารถ ผู้มีความสามารถกว่ามีผู้มองเห็นความยุติธรรมอะไรก็จะมีลักษณะประมาณนี้ มาดูลักษณะคนประเภทนี้ที่เป็นผู้จัดการทั่วไปผู้จัดการโรงแรม ผมมักเตือนผู้จัดการอาวุโสอยู่เสมอว่าเขาไม่ควรใช้สิทธิพิเศษสำหรับการจอดรถเกินขอบเขตหรือใช้ตำแหน่งของตัวเองเพื่อให้ได้สิทธิ์ออกนอกกรอบ นะครับในขณะที่ตัวเองแขกเล่นอยู่พวกเขาไม่ชอบใจนักหรอกที่ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแต่ผมเป็นคนไม่ชอบให้ใครใช้สิทธิ์เบ่งในทางที่ผิด ผมยังใช้เวลาไปอย่างมากในการพูดคุยกับพนักงาน เข้ากะของเรานะครับและผมรู้สึกนับถือพวกเขาจริงๆ แนวคิดในทางปฏิบัตินะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้จะทำงานแบบไหนดีสร้างชื่อเสียงในฐานะผู้ที่มอบความดีความชอบให้กับบุคคลที่สมควรได้รับ ดูให้แน่ใจว่าผู้ที่ลงมือทำงานจริงๆนั้นได้ รับความนับถืออยู่เสมอคุณจะกลายเป็นที่รู้จักในฐานะจิตสำนึกขององค์กรหรือกลุ่มนะครับ มุ่งเน้นความสำคัญผลงานบางครั้งพรสวรรค์ในการ เป็นผู้มีความยุติธรรมเนี้ยอาจทำให้คุณให้ความสำคัญกับวิธีการทำงานให้สำเร็จมากเกินไปจะ จนละเลยผลงานที่สำเร็จนะครับ ต้องเป็นข้อควรระวังเช่นกันร่วมมือกับคนที่มีพรสวรรค์ผู้สรรหาความเป็นเลิศนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปหรือผู้เข้าใจความแตกต่างเขาสามารถแนะนำบุคคล เมื่อถึงเวลาเหมาะสมที่จะผ่อนปลนให้ความแตกต่างของแต่ละคนของแต่ละบุคคลได้ คุณต้องปฏิบัติในสิ่งที่คุณพร่ำสอนเสมอ ซึ่งเป็นการสร้างความเท่าเทียมและกระตุ้นให้มีการปฏิบัติอย่างสงบก็คือฟังมาทั้งหมดไม่เข้าใจฟังตรงนี้เข้าใจก็พอว่าทำงานแบบไหนดีคุณต้องปฏิบัติในสิ่งที่คุณสอนคนอื่นด้วยซึ่งเป็นการสร้างความเท่าเทียมนะครับในสิ่งที่คุณเชื่อในความยุติธรรมอ่ะคุณก็ต้องสร้างถูกไหมสร้างเองด้วยนะครับ การทำงานร่วมกับผู้ที่มีคุณสมบัติผู้ที่มีความ ยุติธรรมทำยังไงนะครับคอยสนับสนุนบุคคลนี้ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนื่องจากเธอรู้สึกสบายใจที่สุดกับรูปแบบที่คาดเดาได้นะซึ่งเธอทราบว่าได้ผลดีต้องคาดเดาได้นะครับบุคคลนี้อาจเอางานเอาการและชอบที่จะทำงานให้สำเร็จและการตัดสินใจที่แน่วแน่มากกว่าการ เป็นสิ่งที่นำมาทำเช่นการระดมสมองหรือการวางแผนระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย เมื่อถึงเวลาที่ต้องชื่นชมถึงคนอื่นหลังจากที่โครงการลุล่วงนะครับ ให้ไปขอบุคคลนี้ระบุถึงการมีส่วนร่วมของคุณทุกคน เธอจะไม่ลืมให้เกียรติทุกคน ตามที่สมควรนะครับผม ก็สำหรับ EP หน้าของ Strengthfinder ผมจะมาพูดถึงผู้คำนึงถึงอดีตนะครับโอ้โห ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับข้อนี้ บายบายนะครับสวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ฟังย้อนหลังเช่นกันนะครับท้ายคลิปเลยขอบคุณมากครับที่รับชม